ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์ HoroGang บ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์ HoroGang น่ารักน่ารักทั้ง 12 ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์ HoroGang ที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ครับแล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็เลยลงไป
เราคิดว่าเป็นดราม่าขนาดนี้ไหมคะ
พอลงไป
อะไรนะครับ ใช่เพราะว่ามีแบบคนรอบข้างแบบเตือนมาว่าแบบมันไม่เหมาะสมอะไรก็เลยลบครับครับ
พอเราลงไป feedback มันเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์อะไรต่างๆที่มัน
ก็ขำๆนะเพราะว่าไม่ค่อยเห็นเมนที่แบบเป็นด่าเท่าไหร่อะไรเงี้ยใช่ซึ่งเราตัวเราเองก็เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ
แต่ว่าที่เราตัดสินใจลบเพราะอะไรคะมีใครมาเตือนหรือว่ายังไง
หมายถึงว่าตัดสินใจลบ
ลบ
ใช่ใช่ใช่ครับมีคนแบบรอบตัวมาเตือนอะไรเงี้ยครับใช่ ก็ไม่ค่อยบ่อยแต่ว่าคือมันเป็นจังหวะที่เราเล่นกันแล้วแบบมันก็ขำๆดีเราก็เลยเอ้ยถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อย่างบางทีคนจะมองว่าวัฒนธรรมไทยมันไม่เหมาะสำหรับการเล่นแบบเนี้ย
ครับ
มันเหมือนแรงไปอะไร
ก็ อันนั้นก็ขอโทษด้วยครับถ้ามันแบบเป็นไม่เหมาะสมกับทางวัฒนธรรมไทยหรืออะไรแต่ว่าสำหรับตัวผมเองผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับครับ
เพราะเราเป็นตัวอย่างของเยาวชนไงถ้าภาพแบบนี้มันอาจจะดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ ครับครับก็ขอโทษด้วยนะครับครับ
ตอนแรกเราคิดไว้ว่าอุ๊ยมันจะกลายเป็นแบบว่าคนลงไปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เรื่องใหญ่
ไม่นะเพราะก็ไม่ค่อยมี feedback ที่มันเป็นด้านลบมาถึงตัวผมเท่าไหร่อะไรซึ่งผมก็ไม่ได้ไปตามอ่านดูว่าแบบเขาว่ากันยังไงบ้าง
แต่จริงๆรูปนั้นคือเราขึ้นไม่นาน
ประมาณ7 นาทีได้ครับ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 
ต่อไปเวลาจะเล่นอะไรเราต้องคิดให้มากกว่านี้
หลังจากนี้นะคะ หลังจากนี้ต้องคิดมากขึ้นในการจะโพสต์อะไรลงไป
ครับ ก็คิดมากขึ้นครับคือที่การที่เราลงรูปครั้งนี้ไปเพราะว่าแบบเราตัวเราเองแบบเราไม่ได้คิดอะไรแล้วแบบมองว่าเป็นขำๆไม่นึกว่ามันจะเป็นเรื่องขนาดนี้อะไร
แล้วจากทางต้าเหนิงเขามี feedback โยนมาทางเขายังไงบ้างไหมคะ
ก็ไม่มีอะก็คือเราก็คุยกันเรื่องนี้เราก็แบบขำๆไม่มีอะไรอะไรเงี้ยครับครับ
ตัวเขาเครียดไหมคะกับข่าวที่มัน
ไม่เครียดไม่เครียดนะครับใช่เพราะว่า
ผู้ใหญ่ว่าไงบ้างคะผู้ใหญ่ว่าไงบ้าง
อะไรนะครับ
ใช่เราว่า
คะ
ผู้ใหญ่ก็ไม่ว่าเพราะผู้ใหญ่ก็บอกว่าแบบมันไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยครับผมก็เลยรับฟังแล้วก็เลยลบครับครับ
อย่างตัวต้าเหนิงเขาซีเรียสอะไรไหมคะหรือว่ายังไงหรือว่าเขาก็มองเป็นเรื่องขำๆเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ไม่แน่ใจก็น่าจะไม่ซีเรียสมั้งครับเพราะว่าแบบเขาก็ไม่ได้พูดอะไรอะไรเงี้ย
อืมแต่คนก็จะมองว่าเออต้าเหนิงก็เป็นผู้หญิงเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ๋อครับใช่ครับก็เล่นกันปกติครับครับ
อืมอันนี้คือเป็นสไตล์ของ
เราเป็นห่วงไหมคะว่าเดี๋ยวกระแสแบบข้างนอกจะแบบว่าตัวต้าเหนิงอะไรอย่างเงี้ย
โจมตีเขา
อ๋อผมผิดเองครับเพราะว่าผมเป็นคนลงรูปเองใช่อันนี้มาถ้าจะด่ามาด่าผมดีกว่าครับครับ
ตอนที่เราลงทำไมเราถึงเลือกลงภาพ
ภาพนี้
เพราะเราผมไม่ได้คิดอะไรอะคือแบบเราคิดว่ามันเป็นขำๆอะไรเงี้ยใช่ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับครับ
อืม อันนี้คือเป็นสไตล์ของคู่เราเหรอคะหรือยัง
อะไรคือมันก็ไม่ใช่สไตล์เราคือเราก็ไม่ได้เล่นกันแบบนี้ทุกวันเลยแต่พอมันมีจังหวะเล่นแล้วเรามองว่าเออมันตลกดีเราก็เลยถ่ายลงซึ่งเราตัวเราเองก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับใช่
อืม
พอมีคนแคปทันมันก็เลยมีกระแสออกมาอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเราเห็นเราเครียดไหม
ครับ ก็ไม่เครียดงงมากกว่าครับว่าแบบ
อืม
ว่าทำไมแบบเขาถึงแคปไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเองก็แบบคิดว่ามันขำๆแล้วเราก็คือลงแป๊บเดียวอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเราก็มองว่ามันแบบไม่เหมาะสมจริงๆไงก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ
อืม
ครับ
โอเคไหม
เมื่อกี้ตอนงานที่แล้วไม่ได้ให้สัมภาษณ์เกิดอะไรขึ้น
งานไหนครับ
งานที่ไป
ก่อนหน้านี้
ที่เดินแบบอะนะครับ
ที่เดินแบบ
อ๋อใช่คือพอเสร็จที่เดินแบบแล้วเราต้องวิ่งมาเพราะว่าเขาให้มา standby ตอน3 โมงครับแล้วงานนั้นมันเสร็จประมาณแบบใกล้มากอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องรีบมาครับ
จริงเราแจ้งคิวไว้ก่อนไหมคะว่าเราไม่ให้ซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ผมไม่ชัวร์คือต้องถามฝั่งทีม AR ดูครับเพราะว่าแต่ว่าคืองานเดินแบบเมื่อเช้ามันเป็นงานแทรกซึ่งตอนแรกเรารับงานนี้ไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วคือแบบพอพี่ก้องมาถามเราเราก็เลยแบบโอเคได้พี่เดี๋ยวผมไปช่วยอะไรเงี้ยใช่
หลายคนมองว่าภาพความ
เหมือนคนก็มองว่าแบบเออพักหลังแบบเราเยอะขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ให้สัมภาษณ์
ก็ไม่นะครับเพราะว่ามันเป็นด้วยจังหวะมากกว่าเพราะว่าแบบคือเราก็ต้องมา standby งานที่นี่เพราะว่ามันต้องดูที่คนอื่นด้วยว่าคนก็เยอะเนาะอะไรเราก็ไม่อยากให้เขาต้องมารออะไรครับใช่
อย่างเมื่อที่ออกงานคู่กันหลายคนเลยมองว่าเจตนารมณ์ต้องการจะหลบ
ตั้งใจจะชิ่งหรือเปล่า
นักข่าวทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ ได้หลบอะเพราะว่าต้องรีบมางานนี้จริงครับใช่เพราะว่าตอนระหว่างทางที่มาแบบเขาก็โทรตามตลอดว่าถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยใช่ครับ
ยังน่ารักคนรู้เหมือนกันเนาะ
ครับครับ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ